สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวในงานแถลงข่าวระหว่างการเดินทางเยือนแอลจีเรียต่อกรณีที่ทางด้านโจเซฟ บอเรลหัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปได้ให้แนวคิดในการยึดทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของรัสเซียมาฟื้นฟูยูเครนหลังสงครามสิ้นสุดลงบอกว่าดูเหมือนจะเป็นเรื่องยุติธรรมที่จะบอกว่านี่เป็นการโจรกรรมที่เหล่าชาติตะวันตกไม่ได้พยายามปกปิดเลยกับการกระทำดังกล่าวกลายเป็นนิสัยของชาติตะวันตกไปเสียแล้ว เซอร์เกย์ ลารอฟชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงว่าสหรัฐได้แช่แข็งกองทุนที่เป็นของอัฟกานิสถานหรือธนาคารกลางของอัฟกัน แม้แต่โจเซฟ บอเรลจะบอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐวางแผนที่จะจัดสรรทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านเหรียญนี้เพื่อประโยชน์ของชาวอัฟกันแต่จริงๆแล้วสหรัฐไม่เคยมีแผนที่จะใช้เงินเหล่านี้ไปกับความต้องการของชาวอัฟกันที่ได้รับผลกระทบจากการที่สหรัฐนั้นเข้าไปตั้งฐานทัพมานานกว่า ยี่สิบ ปีเลยเซอร์เกย์ ลารอฟยืนยันนะครับว่า บทบาทของโจเซฟ บอเรลว่าในไม่ช้าเราอาจจะเห็นว่าตำแหน่งของนักการทูตระดับสูงของสหภาพยุโรปหายไปเนื่องจากว่าสหภาพยุโรปไม่มีนโยบายต่างประเทศของตนเองอีกต่อไปแต่จะเป็นเพียงแค่การปฏิบัติตามแนวทางใดก็ตามที่สหรัฐอเมริกานั้นกำหนดขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่โจเซฟ บอเรลเคยแถลงไว้ว่าวิกฤตในยูเครนควรได้รับการแก้ไขด้วยวิธีการทางทหารและสงครามครั้งนี้จะชนะกันได้ในสนามรบซึ่งเซอร์เกย์ ลารอฟก็ได้บอกกับว่า โจเซฟ บอเรลน่าจะจำให้ได้ว่าเขาเป็นหัวหน้านักการทูตไม่ใช่ผู้นำทางทหารของสหภาพยุโรปแต่อย่างใดนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทุนสำรองระหว่างประเทศครึ่งหนึ่งของรัสเซียประมาณ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐถูกแช่แข็งเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการการคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปรวมถึงพันธมิตร และบรรดามหาเศรษฐีรัสเซียนั้นก็ถูกคว่ำบาตรเช่นเดียวกันทรัพย์สินและเงินของพวกเขาถูกยึดและก็ระงับโดยรัฐบาลในสหภาพยุโรปหลายประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทางด้านเซอร์เกย์ ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนั้นเนี่ยครับออกมาตอบโต้ไปยังทางด้านสหภาพยุโรปเนี่ยนะฮะที่ดำเนินการเนี่ยลักษณะเป็นเหมือนกับขโมยขโจรนะครับในการที่จะยึดทรัพย์สินของทางด้านรัสเซียแล้วก็ล่าสุดเนี่ย วันนี้เช่นเดียวกันนั้นเนี่ยครับทางด้านนายกรัฐมนตรีของยูเครนก็ออกมาบอกนะครับว่ายูเครนเองนั้นก็จะมีการดำเนินการยึดทรัพย์สินของ นักธุรกิจรัสเซียแล้วก็ของรัสเซียที่อยู่ในส่วนของยูเครนนั้นเพื่อนำไปใช้จ่ายในการฟื้นฟูประเทศเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับซึ่งอาจจะเป็นชนวนความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับสหภาพยุโรปและอาจจะนำมาซึ่งการใช้กำลังทหารในอนาคตก็เป็นไปได้ครับ